สวัสดีค่ะ
ดีจ้าโอ้ยโค้งสุดท้ายไปได้ที่เด็ดมาบ่จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้ทีเด็ดมาแหมจ้า
จนอยากบอกแฮง
อยากบอก ก็เลย
เป็นจังไดที่มา
อยากบอกก็เลยได้มาหาเบิกทรัพย์
จ้าเป็นที่มาจังใดก็ค่ะก็สิได้ฟ้าวมาบอก
อยู่ลานธรรมอีก เอ้า มื้อวานนี้แหมจ้า
อืม อืม
มีเขาเอิ้นอิหยังน้อ มีคุณลุงคนหนึ่ง เพิ่นมา
มาหาเจเปิ้น
มาหา
เพิ่นมาเฮ็ดหยังค่ะ
เพิ่นมาเพิ่นอยากบอกว่าซั้น เพิ่นอยากบอกเลข
บ่ โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นได้มาคักมาแน่
ถูกดูแต่บ่ค่ะ
ถูกมาหลายงวด ถูกมาแทบทุกงวดว่าซั้น บ่ค่อยพลาดดอกว่าซั้น
อืม
อื
เลขฝันเพิ่นว่า
ม
อืม
เป็นเลขฝันว่าซั้นเพิ่นว่า บ่ค่อยพลาดเดะเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมอยู่ซื่อก็ย่างมาบอก
บัดนี้เพิ่น แม่นจ้า
เอาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตถามเนาะ
จ้า
ได้ถามสถิติของท่านบ้างไหมเพราะว่าอันนี้ครั้งแรกเนาะที่เรา
อืม
ไม่ได้
ไปได้เจอเพิ่นติ
อืม
คือได้ยินข่าวว่าไปย่างตลาดคนรู้จักเบิด
แม่น
ดังปานนั้นบ่
ดังคักเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นดังคักไปย่างไสก็มี
อืม
FC ให้ลอตเตอรี่เพิ่นว่าซั้น
อืมเพิ่นให้เจ้เปิ้นบ่ลอตเตอรี่
มื้อวานนี้ได้อยู่ใบหนึ่ง
โตใดค่ะโตเพิ่นให้
บอกได้บ่น้อ
บอกได้บ่เป็นหยังดอก
บอกได้อยู่บ่
แม่นเอาตัวท้ายมันตั่วเนาะสองตัวท้ายแม่น
เอาตัวท้ายมันบ่ ตัวท้ายเพิ่นให้64
โอ้ดังอยู่ดอกเลขตัวนี้
อันนี้ท่านให้เราหรือท่านขายให้เรา
อันนี้เป็นให้เพิ่นให้ซื่อซื่อจ้า
ให้ฟรีๆเนี่ยเหรอครับ
แม่นจ้ะ
โอ้อยากได้จังเลยอ่ะ
เพิ่นถูกเลขหลายบ่เพิ่นจั่งให้
อยาก
เออ
FC ซื้อให้เพิ่น
โอ
โอ้
้
FC ไปไสก็ FC ซื้อให้ ไปไสก็ FC ซื้อให้ว่าซั้น
อืม
เพิ่นว่า
อาจารย์ลึกลับเหรอเนี่ย
อาจารย์ลึกลับ เพิ่นบ่ให้บอกไผดอก หั้นอยากบอก
เออ
ก็เลยมาบอก FC นี่ล่ะ
อืมแต่ว่าของเจ้เปิ้นนี่ตัวใดก็ค่ะต่องวด
เลขของเพิ่นเองน่ะ เพิ่นสิซื้อตามทะเบียนรถอีกคือเก่านั่นล่ะ
ที่ว่าไปซื้อมาใหม่
แม่นจ้ะ ไอ้629
629
แม่นจ้ะ เพิ่นสิตาม629นี่ล่ะ เพิ่นมักอยู่ เลขบ่ได้กลับ ทั้ง 26
อืม ตัดเลนเอาเนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ 26 92 29 62 26 มีส่ำนั้นจ้ะ
อืม69นี่ก็ตรงทะเบียนมอไซค์เบิกทรัพย์อยู่
อันนี้เป็นเลขของเจเปิลที่ว่าออกรถใหม่ใช่ไหม
แม่นจ้ะ อันนี้เป็นเลขของเพิ่นเอง
โอ
บาดนี้เลขที่ลึกลับนี่เพิ่นสิให้โค้งสุดท้ายมื้อใดค่ะ
้
เพิ่นสิให้โค้งสุดท้ายมื้ออื่นจ้ะ
โอ
อยากให้ FC เรา
้ทันบ่นี่
ทัน เพิ่นว่าทันอยู่เดะ เพิ่นสิให้ยามมื้อเช้าจ้า
อืม บ่
เพิ่นสิ ให้โทรหา
ท่านเข้าบ่อยขนาดนั้นเลยบ่เจ๊
แม่นจ้า
โอ
เข้าบ่อย้มาก
เข้าบ่อยมาก
จ้ะ
ส่วนมากเข้าสองตัวหรือสามตัว
ส่วนมากจะเป็นสองตัว
สองตัว
สองตัวล่าง แต่ก็ให้ซื้อติดบนเด้อ
อืม
อืม
ท่านให้เรียกว่าอาจารย์ลึกลับ
แม่นจ้ะ
ท่านเป็นโยมหรือเป็นพระครับผม
เป็นคนธรรมดา
โอ้
เป็นคนธรรมดา แต่ว่าบอกหวยแม่นมาก
บอกหวยแม่นมากคือถ้าเดินไปตลาดนี่เขารู้จักท่านเลย
รู้จักหมดเลย แกเดินไปตลาดแกต้องใส่โม่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
แม่นจ้า
ถือสู้งวด
<laughs> ถูกซุงวด
ป้าถ้าเดิน
อุ้ย
บังเอิญจั่งใดคือได้มาพ้อเพิ่นก็บ่จักมื้อวานนี้
โอ้ อืม
อืม
เพิ่นน่ะมาย่างแล้วเพิ่นก็เลยมาบอก
ครับ
อืม
นั่งอยู่เพิ่นก็เดินเข้ามาหามาเว้าให้ฟัง
รู้จักกับเจเปิลเป็นการส่วนตัวไหม
บ่รู้จักจ้า บังเอิญมากมื้อวานนี้
เออ
เพิ่งจะเจอเพิ่นมื้อวานนี้ล่ะจ้ะ
เอาส่วนมากท่านจะ อยู่แถวแถวเขตบ้านเราเนี่ยแหละครับเจเปิล
เพิ่นบ่ได้อยู่เขตนี้จ้ะ เพิ่นจะไปเรื่อยเรื่อย
อืมที่ว่ามาจากขอนแก่นนั่นใช่ไหม
แม่นจ้ะ
อืม
มาทางขอนแก่น แต่เพิ่นก็ไปเรื่อยเรื่อยมา
อืม
ไปเรื่อย
เรื่อยเรื่อย เพิ่นว่า
พ่อลึกลับว่าซั่นเถาะ เพิ่นบ่ให้ออกสื่อ
บ่ให้ออกชื่อบ่ให้ออกนาม
เขาสิจักเบิดบ้าน
แม่นจ้ะ
โอ
ๆพ่อลึกลับ
้
แม่นจ้ะ
เอาแต่เลขก็ได้เนาะเจ้
เราเอาแต่เลขเพิ่นซะ เพิ่นบ่ให้เราบอกชื่อบอก นามเราก็บ่เว้าล่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดก็มื้ออื่นเพิ่นสิให้แค้นๆ
มื้ออื่นเพิ่นสิให้ ถ้าเพิ่นบอกว่าทุ่มนี่ว่าทุ่มโลดเด้อว่าซั้น
โอ
ทุ่มเบิดมีเลย
้
แม่นจ้ะเพิ่นว่า
อิหยังเกาะเพิ่นว่าคันทุ่มนี่ ทุ่มบ่ได้ติ
แม่นจ้ะ เพิ่นว่าถ้าทุ่มได้นี่ทุ่มเลยเด้อ ถ้าพ่อบอกทุ่ม ทุ่มโลดว่าซั้น
โอ้ สุดยอดแท้บาดนี้ แต่ว่าที่เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาแจกนั่นคือมีตัวเดียว
แต่ว่าเพิ่นให้ลอตเตอรี่มื้อวานนี้ใบหนึ่ง
ตัวใดก็เจ๊
เลขข้างหลังมันน่ะ64แต่ว่าอันนี้
อืม
64
เพิ่นให้ซื่อซื่อ FC เพิ่นซื้อให้ เพิ่นก็เลยให้ต่อมา
แจก
อื
มาแจกทำบุญ
จ้าให้
ม
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
แจกซื่อซื่อ แม่นจ้ะ
อื
อืมเพิ่นเอามาแจกมาทำบุญ
ม
แม่นจ้ะ
นึกว่ามาขายต่อ
ทำบุญ
บ่ บ่จ้า บ่ได้ขาย
<laughs>
<laughs>
เพิ่นให้ฟรีฟรีนี่ล่ะจ้าใบหนึ่งมื้อวานนี้
โอ้ดีเนาะ
อ
อื
ื
ม
ม
เพิ่นหยิบมาให้โลด
ท่านบอกว่าถ้าเกิด ท่านเปิดโม่งปุ๊บนี่คนรู้จักแกหมดเลยโอ้แสดงว่าดังคักเลยนี่
คนรู้จักหมด ก็แสดงว่าเพิ่นบ่ธรรมดา
โอ
อื้
แต่ว่าบังเอิญมื้อวานนี้เพิ่นน่ะย่างมาอยู่ดีดี
ม
เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นก็ย่างมาหา
ครับ
อืม
เพิ่นก็ย่างมาหา เพิ่นก็เลยถาม เพิ่นนี่ล่ะว่าไปจั่งใดมาจั่งใดน้อพ่อ เพิ่นก็เลยเว้าที่ไปที่มาให้ฟัง
อืม
ก็เลยได้รู้จักกันหม้องนี้ล่ะจ้า เปิ้นละคิดนำเพิ่นอ่อมล่อมอ่อมล่อมอยู่ ห่าแม่นเพิ่นให้เลขถูกอีหลีบ่
มื้ออื่นคันแม่น
เป็นงวดแรกพร้อมเด้อจ้า
งวดแรกพร้อมว่าซั่น
มันจะทันไหมเนาะ เจ๊เปิ้ล
ก็ยังว่า
สิโทรหาแต่เช้าอยู่ดอก อันเจ๊โทรถามเพิ่นแต่เช้าแน่เด้อ
สิโทรแจ้งปึ๊บนี่ ฟ้าสางนี่สิโทรหาเพิ่นโลด เพิ่นบอกให้ไปหาอยู่เด้จ้า
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่ามันไกล มันย้านมันไปบ่ฮอดเพิ่น มันไกลโพด ก็สิ เพิ่นถ้าไปแล้วเพิ่นก็
เพิ่นมีเบอร์โทรให้เจ๊เปิ้ลบ่
เพิ่นมีเบอร์โทรให้จ้าเบอร์โทรเพิ่นก็ให้ปิดเป็นความลับจ้า
เพิ่นนอนไป
บ่ให้ไผ
บ่ให้ไผ
คนสิฮู้จัก
แม่นจ้า
เพิ่นทุแบบไปเรื่อยๆ อย่างนี้เหรอ
เพิ่นไปเรื่อยๆ จ้า ไปค่ำไสนอนหั่น
เอา
เอาเลขไปแจกคน
แม่นจ้า เพิ่น
เอาลอตเตอรี่นี่ไปแจกคน
ลอตเตอรี่เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นแจกบ่ เพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นแจกไผเด้อจ้า แต่มื้อวานนี้แล้วเพิ่นเอามาให้เปิ้น
ครับ
ใบหนึ่ง เพิ่นก็ว่าแล้วแต่ดวงดอก เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะ ใบหนึ่งถ้ามันสิถืกมันก็ถืกว่าซั่น แต่ว่าเลขเพิ่น เพิ่นสิปล่อยจริงๆ น่ะ คือมื้ออื่น
โอ้
ให้ FC เฮานั่นกดรอไว้โลด ห่ามันแม่นอีหลีเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าตัวใดสิออก
มื้ออื่นนี่ คันได้ปุ๊บโทรมาปั๊บเลยเด้อ ได้ฟังเสียงหน่อยๆ ก็ยังดี
จ้า มันสิฟ้าวโทรหาโลดดอก ให้มาบอก FC เฮาให้ได้ซื้อ
เอาเบอร์โทรเจ๊เปิ้ลแหน่ เผื่อ FC โทรเอานำ เบอร์โทรหยังจ้า
093
ค่ะ
209
ค่ะ
4259 จ้า
เอาโทรถามก่อนก็ได้เนาะ เผื่อแอดมินซ่า
จ้า
แต่ว่ามื้อนี้พ่อลึกลับให้มาหางเดียว 64 เอาลอตเตอรี่มาฝากเจ๊เปิ้ลเนาะ
แม่น
เอายกขึ้นให้เบิ่งเลยค่ะ ข้างล่างจะเป็นของเจ๊เปิ้ลยังตัวเดิม ฝันดีบ่ล่ะเจ๊
ของเปิ้นก็บ่ฝันดอก แต่เปิ้นก็มั่นใจในปู่คือเก่าหั่นล่ะ หาปู่เพิ่นให้ว่า เออ ขี่คันดำมาบัดสิ
แต่ว่า 69 นี่ตรงอันทะเบียนมอเตอร์ไซค์เบิกทรัพย์อยู่ได้มาใหม่ 69 มันสิอยู่หม่องกลางป้ายพอดีเลย ตรงอยู่ 69 แม่น มัน 7697 ไหม เออ 69 สิอยู่ล็อกกลางพอดีเลย
64 แต่ห้อย ห้อยอันนั้นก็
อันเขาหยิบ เอียงมาทางนี้จักหน่อยจ้า จะมี 64 629 นะคะ สองตัว 26 29 69 จับเล่นเอาในหั้นเนาะ
จ้า
แต่ว่ารอสามตัว พ่อลึกลับพรุ่งนี้พิมพ์รอด่วนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ บ่ฮู้สิเข้าสิหลุดเนาะ เพิ่นให้มาเฮาก็มาลุ้นกัน
แม่นจ้า
จ้า ขอบคุณเจ๊เปิ้ลเด้อจ้าเด้อ
ครับ ขอบคุณครับผม
จ้า